เตรียมความพร้อมในการประกวด กลุ่มนะ ของ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงและพัฒนาไก่ชนบ้านหนองฆ้อนะ อันนี้คือ ประเตรียมความพร้อมเฉยๆ ประกวดกลุ่มเกษตรกรดีเด่น ระดับเขต ของกรมปศุสัตว์ นะ โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้เลี้ยงและพัฒนาไก่ชนบ้านหนองฆ้อ ได้ขับเคลื่อนการพัฒนา ในระบบกลุ่มเป็นสามกดังนี้นะกที่หนึ่ง ไก่โก้ กที่สองไก่เก่ง กที่สาม ไก่แกง นะ การขับเคลื่อน นะ การอนุรักษ์ สีและสายพันธุ์เพื่อเป็นเอกลักษณ์ไก่พื้นเมืองประจำถิ่นนะ ครับ ก็จะดูกันแต่ละตัววันนี้ดูแค่เบื้องต้นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะจับออกมารวมกันให้หมด ว่าเรามีการพัฒนาไปถึงระดับไหน ตัวนี้เป็นโทนของนกแดงนะ แต่ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรยังมีตำหนิ ติดดำอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องพัฒนาต่อไป นะ อันนี้สวยด้วย ตัวนี้สวยด้วยเก่งด้วยนะครับ ในระดับกลุ่มคือชนชิงแชมป์ระดับกลุ่มมันหนึ่งไฟ แล้วก็ชนทางยาวหนึ่งไฟนะครับ ชนระดับกลุ่มชนะยี่สิบสองนาที ชนทางยาว ชนะอันสามตีเขานอนไม่ลุก นะครับก็เก็บมา พัฒนาต่อยอดนะ อันนี้คือการพัฒนาสีและสายพันธุ์ในการขับเคลื่อนสีนี้อีกสีหนึ่งครับที่จะเป็นสีที่หายาก ก็จะเป็นสีเหลือง จะเป็นเหลืองใหญ่ ครับอันนี้คืออยู่ในโทนของเหลืองหางขาวแต่ในตัวนี้จะเป็นเหลืองใหญ่หน่อย สีจะเข้ม จะ ต้นกำเนิดเดิมคือสายประดู่นะฮะแต่นี้มีการ ตัดแต่ง ผสม เพื่อให้เป็นหลากสีแล้วก็คัดแยกออกมานะ ตัวไหนสีที่มันชัดไปทางไหนแล้วก็คัดออกแล้วผสมต่อเนื่องต่อยอดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเป็นสีที่ชัดเจน นะ ตัวนี้ก็เริ่มสีเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว ตัวนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ น้ำหนักเต็มร่างไม่น่าเกินสามโลนะ เก่งไม่เก่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตัวนี้เอาสวยไว้ก่อน นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะสีต้นกำเนิด พ่อเดิมเป็นประดู่แดง นะครับ เคยส่งเข้าสนามประกวด ครั้งหนึ่ง แต่ไปสู้เขาไม่ได้นะความสมบูรณ์ไม่พอ นะครับ ตัวพ่อเดิมสี่โลหนึ่ง ชนชนะ สามไฟไฟมีอีกหนึ่งไฟตีเขาตาย นะครับ ตีตายหนึ่งไฟแล้วก็ ชนะสาม เบ็ดเสร็จแล้วก็สี่ไฟ นะครับ ตัวนี้ออกมา สีเข้มกว่าพ่อเดิม ไม่โตเท่าพ่อเดิมแต่อีกตัวที่โตโตก็ สีไม่ฉูดฉาดเท่าที่ควรก็ต้องคัดออกนะ อันนี้คือสีต้นกำเนิดเดิม สายพันธุ์เดิมของ คูยูน นะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อยอดมาอีก นี่ฮะเป็นสีด่าง คือใจชอบ เราก็พัฒนาต่อไปนะตัวนี้ตัวลูกไม่โตนะฮะ ตัวนี้ไม่โต น้ำหนัก เต็มร่าง ไม่น่าจะเกินสามโลนะ ครับ ตัวนี้ตัวพ่อเดิม นะครับตัวนี้สามกิโลครึ่งนะฮะ นะครับ ตัวนี้สามกิโลครึ่ง เต็มร่างนะฮะเต็มร่างอ้วนๆตอนนี้ออกน้ำหนักจะยุบๆนิดๆกำลังถ่ายขนนะพ่อเดิม นี่ฮะตัวนี้ตัวไฮไลท์สีชัดเจนนิดนึง นะครับ ตัวนี้ หางยังไม่ค่อยเต็มดีนะครับเป็นลูกอายุลูกแซมกำลังกำลังแซมนะ มีตำหนิปากมีตำหนินิดหน่อย นะครับจะมีติดดำนิดหน่อยนะ ตอนนี้น้ำหนัก ยังติดผอมๆอยู่อยู่ที่สามกิโลสี่ เต็มร่างอัดอาหารหน่อย ไม่น่าจะขาดสี่โลนะฮะ นี่ครับ อ้าวลูกจะสู้พ่อซะแล้ว อ่าทำท่าจะสู้พ่อซะแล้ว นะครับ สถิติพ่อเดิมในการชนก็ ชนะหนึ่งไฟเสมอหนึ่งไฟ นะครับ แล้วก็เข้าประกวด ได้ รางวัล กลับมานะครับได้ถ้วยรางวัลกลับมาหนึ่งถ้วย นะ คือเลี้ยงชนด้วยประกวดด้วยการเพิ่มมูลค่า สินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ เตรียมความพร้อม เพื่อประกวด กลุ่ม นะ เบื้องต้น จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยนำมาให้ชมใหม่ ครับขอบคุณครับ